สวัสดีครับผู้ดีเผลอกดเข้ามาทุกท่าน รวมผู้ติดตามอีก228คนได้แหละ เนี่ยผมจะมา อ่านเองได้ไหมว่าผมทำอะไรนั่นแหละ คือตอนเนี้ยแนวทางของช่องผมเนี่ยอย่างที่ผู้คนทราบกันอาจจะไม่ทราบแล้วคือมันไม่มีแนวทางอะเก็ตว่า คือต่อจากเนี้ยเดี๋ยวจะทำเป็น VTuber จริงก็ไม่อยากทำหรอกไม่อยากทำมากๆเลยให้แต่ว่า มันเป็น VTuber จำเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ฟอยได้ไหม นี่มันกี่วิเนี่ยมันจะครบ1 นาทีแล้วด้วย อ๋อแต่ว่าชั่วคราวนะเห็นไหมเนี่ย ชั่วคราวนะ ต้องเหลืออยู่ตอน1 นาทีแล้วกันเนาะ